ต่อลมหายใจของเราอีก 80อ่ะ free spin เข้าหรือเปล่าโอ้ย free spin เข้าแล้วด้วยโอ้โห นะโอ้แจกันข้างบนสุดปังสวยงามมากท่านผู้ชม free spin free spin อีก4รอบฟัน free spin กันละเหลือจะเชื่อสุดจะเชื่อเหลือจะจัด
คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
Everybody ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortuna Channel นะคะ อยู่ฟ้า PJ88 กับเกมโรมาศูนย์มือนี้99ท่านผู้ชมบอกเลยว่าหน่อยหน่อยมากนะจ๊ะอาแตก bet ไปที่ 1.5 ลักล่อเช่นเดิม วายมาวายมาองุ่นมาดอกนี้แจกัน combo แรก combo ที่ 2 พี่ว่ายังไง โอ้โหโลไม่เกือบแตก ขวานก็สวยท่านผู้ชมแต่มันไม่เข้านะแตก bet เป็นที่ 4.5 ละกัน โอ้โหไม่มีอะไร 7.5 จัดไปที่ 10.5 นะท่านผู้ชม โอ้โหแรกๆไม่ค่อยมีอะไรหลังๆนี่คือล้นหลามท่านผู้ชมบอกเลยนะจ๊ะแจกันดอกนี้ รับมาอีก 14 combo ที่ 2 combo ที่ 3 ไหลต่อไหลต่อกับองุ่นและขวานสวยๆ โอ้โห free spin จะเข้าหรือเปล่าอีก combo เดียวขออีก combo เดียว โอ้โหไม่เข้าท่านผู้ชมเอาไม่เป็นไรนะยังสู้ๆกันไปให้สุดใจไปที่ 13.5 นะจ๊ะแตก bet ขึ้นไปเรื่อยๆ แตกแตก2แตกแบบนี้ รับมา9ยังไม่เท่าทุนขวานตกเปล่า โอ้โห มันตกแต่ไม่ได้ตกแถวที่3นะผู้ชม15 บ้างนะกัน คอยปุ๊บปับรับโชคอยู่เด้อสู่วายดอกนี้สวยๆจริงๆกับแจกันแล้วก็องุ่นหวานๆเปรี้ยวๆจะได้ลิ้มรสไหมโอ้โหไม่ได้นะผู้ชม ถอย bet มาที่ 9 นะจ๊ะ โอ้โห ดอกนี้รู้เรื่องไปแล้วนะจ๊ะ โอ้โห สวยงามสุดปังบอกเลยที่ 10.5 พี่ว่าจะได้มันยังมาแจกันยังมาดอกนี้และโอ้โห โลไม่เข้าแถว 3 น่าเสียดายท่านผู้ชม bet ที่ 15 บ้างแล้วกัน โอ้โห ครึ่งแผงท่านผู้ชม combo นี้ 20 combo ที่ 2เสียดายอีกแล้วเนาะมีแต่เสียดายกับเสียดายอะปะนะที่ 15 ของเรารู้เรื่องดอกนี้ฟัน combo ที่ 2 สวยๆกับแจกัน โอ้โห สวยงามสุดปังปุริเย20 เอาให้รู้เรื่องกระเบื้องแตกไปทีนึงขอ free spin ได้หรือเปล่ายังไงกันล่ะครับเนี่ยเอ้ย จัดไปจัดไปนะ combo นี้รับมา31 เท่าตัวพอดีเป็นกำไรนะ โอ้โหตอนนี้ยังไม่ขาดทุนยังไม่ได้กำไร โอ้โหเนี่ยกำไรมาแล้ว ฟันครึ่งแผงนะผู้ชม โอเคกำไรมา10รอบนี้ท่านผู้ชมจัดไปที่ bet 30ของเราโอ้โหเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห bet สุดท้ายด้วยนะถ้าหมดนี่คือปิดคลิปไปเลย combo นี้รับมา20โอ้ยจะร่วงแล้วจะร่วงแล้วแต่จัดหนักจัดเต็มอีก40ท่านผู้ชม จัดมาชุดใหญ่ไฟกระพริบ เอาให้รู้เรื่องกันไปนะจ๊ะโอ้แตกที่30เนี่ยแหละโอ้โหสวยงามดอกนี้รับมา30เท่าตัวองุ่นตกสักทีจะดีใจแบบนี้อีก3ตัวท่านผู้ชม combo นี้รับมาอีก40โอเคเป็น40รวมเป็น40แล้วท่านผู้ชมโอ้มันยังพอต่อลมหายใจของเรานะโอ้จึ้งจึ้งดอกนี้รับมา20ทุกคน โอ้โหโลสวยๆงามๆดอกนี้แจกกันก็พ่วงมาโอ้โหเข้าทุกดอกเลยนะท่านผู้ชมบอกเลยว่ามันก็เป็นต่อลมหายใจของเราอีก80 free spin เข้าหรือเปล่าโอ้ย free spin เข้าแล้วด้วยโอ้โห นะโอ้แจกันข้างบนสุดปังสวยงามมากท่านผู้ชม free spin free spin อีก4รอบฟัน free spin กันละเหลือจะเชื่อสุดจะเชื่อเหลือจะจัด มาจัด free spin ของเราฟันบุฟเฟ่กันไปเลยดอกนี้องุ่นรับมา10 combo ที่2แจกันร่วงมาไหมโอ้โห ดันไปร่วงแถวแรกท่านผู้ชม มาดอกนี้ขอให้ได้ขอให้โดนแบบนี้อีกครึ่งแผง40ท่านผู้ชมโอ้ยังเก็บมาได้นะนิดๆหน่อยๆก็เอาละจ้า ดอกสุดท้ายขอใหญ่ขอยาวได้หรือเปล่าโอ้โบนัส2ตัว ทั้งหมด230ท่านผู้ชมเป็นอันว่าบวกรัวมากมากกว่าเท่าตัวด้วยซ้ำน่าจะ2เท่าเลยคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะจ๊ะ